คนต่างด้าวอ่ะให้กลับบ้านให้หมดเลย ไม่ต้องมาอยู่ในประเทศไทย ไม่ต้องมาทำงานในประเทศไทยนะฮะแล้วขอถามหน่อยนะ ตึกสูงๆ บ้านใหญ่ๆ ที่ทำไว้อ่ะ คนไทยทำเหรอ พวกต่างด้าวนี่ทั้งนั้นแหละที่ทำไว้อ่ะ ถ้าไม่มีต่างด้าว โรงงานอ่ะอยู่ได้เหรอนะฮะ คนไทยทำไหมนะฮะ ถ้าคนไทยขยันน่ะเขาคงไม่เอาต่างด้าวมาทำงานหรอก ย้ำนะว่าบางคนอ้อแล้วอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ได้อยู่ฟรีนะ เหมือนคนไทยที่อยู่ประเทศนะ จะบอกให้ค่าปอสค่าพาสปอร์ต ค่านู่น ค่านี่ ต่อวีซ่าทุกปี เดี๋ยวเปลี่ยนเล่ม เดี๋ยวเปลี่ยนนู่น เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ ไม่ได้อยู่ฟรีๆอ๋อแล้วคนไทยอ่ะ